สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ เป็นพระบ้านๆครับ อาจจะมีราคานิดนึงนะครับ แต่พี่ดูหน้าพระเอาเองครับ มีราคาเพราะอะไรครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นหลวงพ่อโบ้ยเนื้อดินนะครับ พิมพ์คล้ายๆมเหสวนนะครับ แต่เป็นเนื้อดินนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดินดูความแห้งครับ แล้วพี่ดูความเก่าความก่อนครับ พระผ่านอายุมาเป็นเกือบ100 ปีหรือ60-70 ปี มันจะไม่คมเสมอไปนะครับ เนื้อไอ บางคนก็เก็บดีจริงๆนั้นคมได้ครับ แต่ว่าบางคนเอาใช้แล้วมันจะสึกครับ ถ้าพี่ดูความคมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ คือผมแค่บอกอธิบายนะครับ <laughs> พี่ต้องดูธรรมชาติดูเนื้อโลหะด้วยครับ ว่าพระเก่าเก่าไม่เก่าไอ คือแห้งไม่แห้งครับ พระเก่าต้องแห้งนะครับ ไม่ใช่เนื้อโลหะยังใหม่ยังตึงอยู่เลยนะครับ คือพระเก่าต้องเนื้อขึ้นสนิมนะครับ เนื้อโลหะอะไรอย่างเนี้ย คือธรรมชาติของแต่ละเนื้อคือจะ มีธรรมชาติของตัวมันเองเลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับ องค์นี้ขอ 1,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดครับ และพี่ดูเนื้อว่านก็เหมือนกันครับ คือธรรมชาติจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะบางทีดินผสมเยอะบ้างแล้ว คือส่วนผสมไม่เท่ากันนะครับ เขาไม่ได้ตวงอยู่นะครับ แต่ละองค์ แล้วพี่ดูองค์นี้ครับ ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ รอยแตกนิดเดียวนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ พี่ดูธรรมชาติครับ ดูไข่ครับ ดูง่ายนะครับผมว่าองค์นี้ แล้วพี่ดูรูเสียบครับ แล้วพี่ดูความแห้งดูความก่อนนะครับ แล้วพี่ดูฝุ่นจับครับ พระเก่าคือต้องเก่าเนื้อคือเก่าทุกอย่างนะครับ ถ้าพี่ไปยึดว่าต้องคมชัดทุกอย่างนั้นไม่ใช่แล้วครับเพราะ พระผ่านอายุมา60-70 ปี มันต้อง คือธรรมชาติต้องเปลี่ยนแปลงไปมั่งครับ บางคนใช้จนสึกจริงๆครับ เขาใช้จริงๆครับ บางคนศึกษาไม่ถูกทางคือลงเลเลยนะ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดทอจุดครับ แล้วพี่ดูความเก่านะครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งนะรอยใช้มาสักนิดนะพวกนี้ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูที่ผิวดูจีวรครับ ผิวเสี้ยนที่ผิวครับ แล้วพี่ดูความคมครับ ถ้าพี่ดูความคมที่พระที่ไม่โดนใช้มาเลยก็นั่นดูได้นะครับ พระที่ไม่โดนมาเลยครับนั่นพี่ดูหูคมไหมครับ พี่ดูในหูเสี้ยนวิ่งครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติดูรอยปั๊มครับ ดูตัวตัดครับ พี่ดูความคมของตัวหนังสือครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งแล้วค่าขีดปิ้นครับ ถ้าพระไม่มีรอยใช้มาเลยหรือใช้มาสักนิดนั้นพี่ดูความคมได้ครับ
ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย
องค์นี้ขอ 3,300 ครับ
ไม่ได้รู้ไหม เพื่อ
ต่อไปครับ
ไม่ได้ที่รู้คิดนะ
เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดพิมพ์ชะลูดครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติไม่เหมือนกันนะครับ เพราะแต่ละเนื้อคือ จะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนผสมไม่เหมือนกันนะครับ
จำได้กับเท้ามันช่วยไหม
แล้วพี่ดูธรรมชาติตรงนี้ครับแล้วพี่ดูพิมพ์ครับ ดูความเก่าครับ
30ดูตามนี่30แพงไหม เนี่ยลูกค้าด้านนี้เจ้าวันเป็นรอ30ปี
เออ 30ก็ไม่แพงนะ ไม่รู้กี่บาทแล้วนั่นรู้เด็กกันหรือ
เยอะ
พี่ดูธรรมชาติครับ
ไม่รู้ไม่รู้กี่บาท
พี่ดูแร่ครับ
มีไหม
20มามีไหม
เป็นพิมพ์ชะลูดนะวงนี้ พี่ดูพิมพ์ดูทรงดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ 3,200 ครับ ต่อไปครับ พระผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ พี่ดูความเก่าองค์นี้ครับแล้วพี่ดูเนื้อโลหะทองผสมนะครับ คือหลวงปู่ทวดทุกองค์จะมีคราบเบ้านะครับคราบเบ้าดำๆเนี่ย แล้วถ้ามีดินเบ้านี่คือจะดูง่ายไปใหญ่เลยครับดินเบ้าคือเป็นเม็ดทรายครับ เม็ดดินครับแล้วพี่ดูเนื้อทองผสมดูเนื้อโลหะครับ พี่ดูบัวดูความคมครับดูผิวเปิดครับ คือมันจะไม่สวยกิ๊บ เหมือนในพึ่งหล่อใหม่อะไรอย่างนี้ครับคือพระเก่าครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะดูรอยตะไบครับ พี่ดูเนื้อโลหะผสมครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ สำคัญพี่ดูช่อครับนี่ ช่อต้องเป็นธรรมชาตินะครับ คือรอยตะไบที่แต่งช่อคือจะไม่คมแล้วนะครับ เพราะพระผ่านอายุมา แต่ว่าถ้าคมกริบรอยตะไบยังใหม่อยู่นั่นเก๊เลยครับ พี่ดูด้านหลังเป็นแอ่งครับ พี่ดูเป็นแอ่งแบบแอ่งธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่คือตั้งใจให้เป็นแอ่งครับ เดี๋ยวว่าวันไหนที่ผมเจอที่เก๊ที่เป็นแอ่งแบบไม่ธรรมชาติที่แกล้งทำครับ แกล้งเก่าครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ พี่ดูเนื้อโลหะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ แล้วพี่ดูเป็นแอ่งนี่ช่ออยู่นี่นะครับ องค์นี้ก็ 3,500 ครับ อาจจะมีราคาสักนิดนะครับ แต่ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ไอปี 05 ครับ เขาเรียกรุ่นเบตงครับ แล้วพี่ดูยาแดงครับ ยาแดงจะไม่แดงแป๊ดเลยนะครับ พี่ดูความเก่าครับ จะไม่แดงแป๊ดนะครับ คือยาขัดแดงๆคือจะส่วนน้อยนะครับที่ยังเป็นผงอยู่นะครับ พอพระผ่านอายุมาและพระใช้มา แล้วพี่ดู ยาขัดแดงๆคือติดไปกับในเนื้อครับ พี่ดูความเก่าครับ นั่นดินเบ้ายังติดอยู่สักนิดนะครับ พี่ดูหน้าดูตามันนะครับ แล้วพี่ดูพิมพ์ทรงดูจีวรท่านนะครับ ดูความเก่า นั่นดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ ดินเบ้าส่วนมากหลวงปู่ทวดที่หล่อนะครับ จะเป็นทรายละเอียดนะครับ จะออกขาวๆละเอียดละเอียดครับ นอกจากพระไม่ใช้มาเลยคือจะมีขรุขระสักนิดครับ จะเป็นเม็ดใหญ่ๆสักนิดครับ พี่ดูยาขัด แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ ตรงนี้ 729 นะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบ รอยตะไบใหม่ว่ารอยตะไบเก่าครับ พี่ดูครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปครับ นี่คือตะไบ โอ้ย ขออภัยครับ คือตะไบเก่าแน่นอนครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปแบบในเนื้อครับ คือพระต้องผ่านอายุมานะครับ แต่ถ้ารอยแต่งตะไบใหม่ๆ นั้นก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าผ่านอายุมา 60-70 ปี องค์นี้ขอ 3,200 ครับ ต่อไปครับ ถ้าผมพูดมากไปผมต้องขออภัยด้วย ผมพูดด้วยเหตุผลและความเป็นจริงครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวด เตารีดเป็นเนื้อทองเหลืองหล่อวัดนะครับปี05เหมือนกันครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูธรรมชาติครับ พี่ดูเนื้อโลหะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วพี่ดูสนิมในเนื้อดูเนื้อโลหะ
ที่ดูนี่ลูกกันนะ
พี่เห็นไหมนะดำๆคือนี่พระคือเขาใช้มาสักนิดนะครับแต่ว่าคราบเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ พี่ดูรอยใช้มา นั่นที่สึกที่ หัวเข่าท่านดูที่ ขาท่านนะครับ คือรอยใช้มาสักนิดนะครับ คือรอยใช้จริงๆนะครับบางองค์ที่ผมเห็นนะครับคือ ใน YouTube อะองค์ 3-4 พันเก๊ก็มีนะครับเพราะคือเขาปัดได้สึกครับปัดได้สึกนี่คือใช้แปรงปัดได้สึกครับพี่เห็นใช่ไหมจะเป็นเส้นเป็นเส้นเลยแปรงปัดสึกครับ แต่นี่สึกเป็นธรรมชาตินะครับพี่ดู ส่วนมากถ้าพระสึกเป็นธรรมชาติอย่างนี้ส่วนมากจะแท้นะครับ เพราะไม่ได้แกล้งเก่าครับพี่ดูเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ พี่ดูเนื้อโลหะครับ ดูหน้าดูตาท่านดูดินเบ้าครับ พี่ดูความเก่าครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบไม่มีความคมแล้วนะครับ พี่ดูรอยใช้สึกนะครับ
ว่าไหนนะ
เป็นหัวเรือกระดกแล้วพี่ดูช่อนะครับ
ว่าไหน
องค์นี้เก็บตะไบอย่างสวยเลยนะครับ
อืมก็รถมันได้
พี่ดูองค์นี้เขาเก็บตะไบสวยเลยนะครับ แต่ยังมีรอยช่อนะเป็นรูนิดนึงครับ พี่ดูนะครับ นั่นเห็นไหมครับ แล้วก็เก็บตะไบเรียบร้อยนะครับ ในช่อนี่เป็นรอยช่ออยู่เป็นหลุม ชัดเจนนะผมว่า คือรอยตะไบจะไม่คมแล้วนะ แล้วพี่ดูด้านหลังดูเนื้อโลหะ ดูรอยรากผักชีครับ คือนี่เป็นแอ่งนิดๆคือเป็นแอ่งธรรมชาตินะครับ ไม่ได้แกล้งเป็นแอ่งนะครับ พี่ดูเนื้อทองเหลืองสนิมทองเหลืองครับ พี่ดูดินเบ้าที่ตาท่านครับ องค์นี้ขอ 3,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี 06 นะครับ ปั๊มซ้ำครับ เป็นบล็อกแตกนะครับ และเป็นหลังหนังสือ หาโคตรยากครับ พี่ลองไปหาตามตลาดดูครับ หรือว่าไปหาตามเซียนใหญ่ๆดูก็ได้ครับ หาโคตรยากครับ แล้วพี่ดูความเก่าดูเนื้อโลหะ พี่เห็นไหม จะเป็นคราบดำๆเนี่ย เป็นคราบเบ้าครับ ส่วนมากหลวงปู่ทวดจะมีดำๆคราบเบ้าครับ บางองค์ก็ไม่มีเหมือนกันนะ เพราะเขาใช้มา เดี๋ยวผมให้ดูครับ พี่ดูองค์นี้ครับ องค์นี้จะใช้มาทางนี้แต่ยังเห็นนะครับ พี่ดูคราบเบ้าดำๆครับ แล้วพี่ดูดินเบ้า ดินเบ้าละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดินเบ้า นั่น ละเอียดละเอียดเหมือนฝุ่นเลยนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อโลหะขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะครับ พระหล่อโบราณนี่ถ้าพี่เอาความคมอ่ะ มันก็คมเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะคือพระหล่อโบราณไม่ใช่พระปั๊มนะครับ ถ้าปั๊มมันต้องเอาความคมครับ นี่พี่ดูองค์นี้นะครับ เป็นปี 06 นะครับ ปั๊มซ้ำพิมพ์กลางครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มดูความคมครับ นันยาไอเอ้ยยาวะ ยางแดงๆยังติดอยู่ที่องค์พระเลยนะครับ แล้วพระไม่ได้ใช้มาเลยนะ ไม่โดนใช้เลย สวยกิ๊บเลยนะครับ พี่ดูความคมของจีวรครับ นี่ถ้าปั๊มนี้คือต้องเอาความคมได้ครับ พี่ดูรอยปั๊มรอยกระแทกตัวตัดครับ แล้วพี่ดูเขาเก็บงานอย่างสวยครับ พี่ดูรอยตะไบยังไม่มีความคมเลยนะครับ พี่ดูเนื้อโลหะ ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับ ดูความคมของแม่นาคาจอช้างครับ ดูครับ องค์นี้ให้โทรสอบถามราคา ต่อไปครับ ผมจะบอกไอ้เนี่ยครับ เนื้อตะกั่วครับ พี่ดูเนื้อตะกั่วเป็น100 ปีนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ พี่ดูดีๆนะครับ นี่ถ้าเนื้อตะกั่วขึ้นแดงๆอย่างนี้คือแท้นับหนึ่งเลยนะครับ แล้วพี่ดูไข่ตะกั่วขึ้นนะครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังยันยุ่งเนื้อตะกั่วนะครับ พี่ดูขึ้นไข่แดงๆขึ้นสนิมแดงๆอย่างนี้ครับ พี่ดูธรรมชาติของแต่ละเนื้อคือไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าพี่ไปเจอเนื้อตะกั่วขึ้นไข่แดงๆคือแท้ แท้นับหนึ่งเลยครับ แล้วพี่ดูสององค์นี้สององค์นี้ก็เนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันครับ แล้วพี่ดูไข่ครับดูธรรมชาติดูไข่ครับ คือติดในเนื้อจริงๆนะครับพี่ดูครับ นี่ขึ้นมาจากในเนื้อนะไข่แบบนี้ครับ พี่ดู ความที่ไข่ขึ้นมาจากในเนื้อแล้วพี่ดูดินเบ้ายังติดอยู่ในองค์เล็กนี่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูทีละองค์ครับ แล้วพี่ดูช่ออยู่นี่ครับแล้วพี่ดูรอยล่องนิ้วครับ ดูธรรมชาติไหมดูเก่าไหมครับ พวกพี่น่าจะแยกแยะกันออกนะว่าพระเก่าพระใหม่ถ้าพี่เล่นพระดูด้วยความเก่าพี่จะไม่โดนเลยนะพระเก๊ พี่ดูไข่ดูธรรมชาติครับที่ขึ้นมาจากในเนื้อนะครับ ไม่มีใครไปปรุงแต่งอะไรนะครับและนี่ช่อด้านนี้ครับแล้วรอยตะไบไม่เห็นแล้วนะครับ ต่อไปครับ พี่ดูไข่ดูธรรมชาติครับ ขึ้นมาจากในเนื้อนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมสองหน้านะครับ แล้วพี่ดูไข่ติดแน่นนะครับคือมันผุดมาจากในเนื้อแล้ว พี่ดูครับ แล้วพี่ดูองค์นี้ครับ นี่ถ้าพี่เจอเนื้อตะกั่วขึ้นแดงๆสนิมแดงๆนี่คือแท้น้ำหนึ่งเลยนะครับ พี่ดูรอยตะไบหายไปหมดแล้วนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนี่พระผ่านอายุมา เกือบ100 ปีว่า100 ปีครับแต่หลวงปู่ทวดนี่อก70 ปีครับผิดกันเลยนะครับ พี่ดูนี่ปี05พี่เทียบความเก่าเลยนี่ปี05นี่อายุเกือบ100 ปีครับเป็น100 กว่าปีมั้ง พี่ดูผิดกันเลยนะครับ ผมให้ บอกแค่นี้นะครับถ้าพวกพี่ สนใจก็ติดต่อผมได้เลยครับ โทรมา 0630800174ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับถ้าผมพูดมากไปผมก็ต้องขออภัยด้วยครับ คือผม อยากบอกให้รู้จริงๆครับคือไม่ได้สอนนะครับคือความรู้แบ่งปันความรู้กันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ